สวัสดีครับผมวันนี้ก็ รีวิว alana นะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว phoenix ค่อยว่ากันนะครับเอา alana ก่อนนะฮะ alana ร่างนี้ชื่อว่า Black Wing Noir alana นะครับ Noir แปลว่าสีดำนะครับ Black Wing ก็ปีกดำนะครับเป็นสายโจมตี นะครับคุณผู้ชม แล้วก็คาถาเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นไม้พายนะฮะ <coughs> ไม้พายหรือที่ตักอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Tear Discipline นะครับคุณผู้ชมตัวนี้มีสถานะใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่การตีหมู่นะครับ แต่ข้อเสียเยอะนะฮะตัวนี้ตีปกตินะผมก็คือตี1เป้านะครับ240บวก 170%ของพลังโจมตีนะครับ มีแค่นี้จบละ อะไรอะ disciplinary อะ disciplinary whipping นะครับ ทำ damage 440 บวก 310%ของพลังโจมตีนะครับ แล้วทำสถานะDiscipline นะครับ ให้กับเป้าหมายที่โดน1 stack นะครับ เป็นเวลา2 turn นะครับ สถานะ Discipline จะอยู่แค่2 turn นะคุณผู้ชม แล้วก็ skill นี้ตีเป้าเดียวนะคุณผู้ชม passive นะครับผมเมื่อตัวละครนะครับผมทำการโจมตีตัวละครเป้าหมายนะครับ ที่มีสถานะ Discipline 5 stack นะคุณผู้ชม จะทำการโจมตีเพิ่มเติมอีก 1 ครั้งนะครับ โดยทำ damage 240%ของพลังโจมตี นะครับ แล้วเอฟเฟกต์นี้จะ trigger เป้าหมายอย่างละตัว Discipline ทำอะไรได้ก็คือแต่ละ stack นะครับทำให้เป้าหมายนะครับโดน damage แรงขึ้น 10%ก็คือสูงสุด 5 stack ก็คือสูงสุด 50%นั่นแหละคุณผู้ชม 2 turn ก็คือมันก็บอกอยู่แล้วแหละว่าไอ้ Discipline เนี่ยอยู่ 2 turn นะคุณผู้ชมแล้วก็ท่านี้อยู่ 2 turn แล้วง่ายๆคือหลบไม่ได้นั่นแหละฮะตัวละครที่แบบว่าโดนสถานะนี้โดน debuff เนี้ย หลบไม่ได้หลบไม่พ้น นะครับDance of Darkness ก็คือเต้นในความมืดอันชั่วร้ายนะครับ ตีหมู่นะครับ 170%ของพลังโจมตีนะครับผม เมื่อตัวละครนะครับผม มันอ่านแล้วมันงงนะ แต่ว่าเป้าไอ้ skill เนี้ยว่าง่ายก็คือจะแรงขึ้น ทุก 34%นะครับ ทุกครั้งที่เป้าหมายมีน้อยกว่า 1 ตัวเรื่อยๆ งงไหม ก็คือถ้ามี 4 ตัว ก็ไม่เพิ่ม 34 ถ้าเหลือ 3 ตัว skill นี้เป็น 234 204 พอ get ไหม ถ้าเหลือ 2 ตัวก็บวกอีก34 เหลือ 1 ตัวก็บวกอีก34 ก็ตกราวๆ ตัวคูณประมาณ 200 กว่า 260 ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเหลือตัวเดียวนะครับ อันนี้คือแค่0ดาว แล้ว skill นี้แรงไหม skill นี้แรงมากนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันแรงทั้งตีหมู่ และก็แรงทั้งตีเป้าเดี่ยวอีก คือมันยืดหยุ่นนะคุณผู้ชม ตีหมู่ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งตีเป้าเดี่ยวก็แรงอีกเหมาะกับตีบอสมากนะครับ แต่ข้อเสียก็คือนะครับ นี่ตรงนี้ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผม skill นี้จะติด cooldown 1 turn ทันที นะฮะ สองดาวกันบ้างนะครับคุณผู้ชมสองดาวก็คือไอ้ท่านี้จะแรงขึ้นอีก 20% นะครับสองดาวคุณผู้ชม แล้วก็ข้อดีก็คือเมื่อตีเป้าหมายแล้วปุ๊บปกติมันจะทำสถานะ Discipline 2 stack เอ้ย1 stack ใช่ปะจะเปลี่ยนเป็น2 stack นะครับส่วนเวลา turn ก็2 turn เหมือนเดิมนะครับตัวคูณก็เพิ่มนะ ตัวคูณของ Discipline ที่เป็น passive ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชม ดีดีดีนี่ดี ตัวคูณมันเยอะตัวนี้เน้นที่ตัวคูณนะครับอันนี้แต่ข้อเสียก็คือนั่นแหละสถานะต้องเต็มก่อนนะครับก็คือต้อง5ก่อน ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะแปะง่ายๆนะครับคือถ้า ulti แล้วแปะด้วยตีปกติและแปะด้วยหรือว่า skill และแปะด้วยนี่มันอาจจะดีหน่อยนะครับหรือไม่เพื่อนตีก็แปะด้วยนี่ <laughs> อันนี้เบอร์ไปนี่เบอร์ไป สีดาวนะคุณผู้ชมก็คือ skill นี้นะครับผมskill นี้จะนับเริ่มต้นที่5นะคุณผู้ชม งงไหมแรกๆนับเริ่มต้นที่4แต่อันนี้นับเริ่มต้นที่5นั่นหมายความว่าเปิดมาเนี่ยตัวคูณจะ240เลยสมมติว่าคุณไปเล่น arena แล้วกันอ่ะเปิดมาตัวคูณจะ240เพราะว่า มันเริ่มที่5พอเหลือถึง4มันจะบวกไป240เลยนะครับมันก็จะนับเรื่อยๆทีนี้พอเหลือ1ปุ๊บคุณก็เอา4คูณ4เป็น16ใช่ป่ะ เป็น160 160ไปบวก200ก็เป็น1 360%ก็คือตัวคูณของ ulti จะเป็น360%ถ้าเหลือเป้าเดียว นะครับถ้าเหลือแบบว่าตัวเดียวตัวนี้เก่ง late game ตรงๆเลยเก่ง late game นะครับ เท่าที่อ่านดูเนี่ยคืออ่านก็รู้เลยว่าต้นเกมไม่เก่งเลย นะครับเพราะว่ามีข้อจำกัดเรื่อง cooldown แล้วก็ไอ้ท่าเนี้ยไอ้ท่าตรงเนี้ย คุณต้องเก็บ5 stack ก่อนแล้วคุณคิดว่าการที่คุณจะเก็บ5 stack คือ ต้องทำอะไรได้ ไอ้5 stack ตรงเนี้ยคุณต้องออก skill นี้เปิดมาแน่นอนว่า มันติด cooldown เนี่ยเนาะมันก็จะออกมาออกไอ้ท่านี้ใช่ป่ะไอ้ disciplinary whipping เนี่ยใช่ป่ะออกปุ๊บติด2 stack คุณต้องวนมาอีกรอบนึงก่อนเพื่อที่จะแปะอีก2 stack ใช่ปะ คือนานนะกว่าจะได้แบบทำอะไรดีๆอย่างเงี้ย ถามว่าเก่งไหมมันเฉยๆอ่ะแต่ถามว่าแรงไหมมันก็ตัวคูณมันเยอะขนาดนี้ก็น่าจะแรงแหละ นะครับมาดู relic กันบ้างนะครับ relic ก็คือ ulti นะครับผมแรงขึ้น 10% นะครับแล้วทำสถานะ discipline ด้วย1 stack ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ คือ ulti ทำสถานะ discipline ช่วยด้วยนะคุณผู้ชม นี่นะ แปะสถานะช่วยด้วยนะครับ1 stack มันไม่น่าจะเป็นสถานะที่แบบเก็บยากขนาดนั้นนะผมว่า เทียบกับ Ruf หนึ่งเอ้ย Ruf สองเอ้ยไม่ใช่ Ruf ดิเทียบกับ inase 2 ปีนี่คนละเรื่องกันเลยนะคุณผู้ชมคนละเกรดกันเลยตัวนี้เหมือนเป็น downgrade มากกว่านะครับ inase เนี่ยเพื่อนตีมันได้ stack นะแล้วไปตีเบิ้ลนะครับแล้วเบิ้ลที่ว่านี่คือไม่ใช่ตัวคูณที่ fix มาอย่างนี้นะเบิ้ลคือสุ่มจาก3 skill นะครับไอเส2 ปีอะเส god อะนะครับอันนี้คือเล่นยากมากคุณผู้ชม ข้อดีก็คือการันตีฮิตนี่แหละ นี่คือข้อดีของ stack นี้ เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นสูงสุดถึง 50%แล้วก็ตัวนั้นก็คือหลบไม่ได้ นี่คือข้อดีนะครับ แต่ข้อเสียคือ กว่าจะทำ damage ได้ขนาดนั้นก็คือ เผลอตายก่อนนะครับ นะฮะ ไม่รู้นะอันนี้อัน arena ใหม่นี่ผมก็ยังไม่เคยลองนะ อันนี้อาจจะเก่งใน arena ใหม่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแต่ในมุมผมในตอนนี้ถ้าแบบว่าเล่นเกมมา2 ปีเนี่ยก็ในมุมผมสำหรับตัวนี้คือ กลางๆ ไม่ถึงขั้นเก่งแต่กลางๆเลยนะครับเก่ง late game รู้สึกว่าเก่งหลายเกมก็เก่งแป๊บเดียวปะ นะครับมาเดี๋ยวไปลองกันเลยนะคุณผู้ชม นี่นะครับ alana เห็นไหมเปิดมา1ติด cooldown ulti 1 turn นะครับคุณดูนะผมจะตีเป้าเดียวปุ๊บ แปะ discipline 2 stack นะครับเป็นเวลา2 turn นะคุณผู้ชม ตีมันจะตายแล้วคุณผู้ชมดูดิ คุณดูผมจะตีนะปุ๊บ ปุ๊บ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 มาแม่งตายละดูดิ คือมันแรงอะแหละแต่ว่าเงื่อนไขมันเยอะนะครับ แปะใหม่นะ discipline หลบไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้ ตีธรรมดา 8,000 ก็มาตรฐานของตัวนั่นเนาะมาตรฐานของตัว damage นะครับ ให้สังเกตคือมัน cri บ่อยมากเลยคุณผู้ชมไม่รู้ใส่อาวุธอะไรนะคุณผู้ชมตีคุณดูดิ มัน cri บ่อยมากมันยังไม่ทำอะไรเลยคุณผู้ชมเนี่ยตายแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมตัวมีแค่นี้แหละ เห็นปะแล้วแต่ยังไม่ทันเต็มเลยตอน <laughs> แล้วแต่ไม่ยังไม่ทันเต็มเลยอะจบละถ้าอยากเล่นก็คง cri เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแล้วก็ เน้นไปที่ ทำ damage ก็คือโจมตี6นะครับ เรื่องฮิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่นะเพราะว่าตัวนี้มันตีแบบว่าไม่สนหลบอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าการแปะสถานะเนี่ยมันไม่สนหลบนะครับ นะคุณผู้ชมคือมันมีแค่นี้แหละคุณผู้ชมตัวนี้มันไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับใครทุกคนที่อยากเล่นนะซึ่งผมนี่คือควรเปิดหาไหมถ้าคุณไม่ได้แบบว่าน้ำหอมอะไรคือไม่แนะนำให้เปิดนะตัวมันไม่ได้เก่งอะไรเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัว มันเฉยๆเพราะว่ากว่าจะเก่งคือคุณดองไปเอาบาวเหอะ ไปลองรอเอาบาวดีกว่านะครับน่าจะอีก2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์นี่แหละนะครับเดี๋ยวก็มาละ หรือถ้าไม่มาก็ ไปอีกเดือนนึง2 เดือนนะครับ โอเควันนี้ผมก็แค่นี้นะ รอบหน้าเดี๋ยวคลิปหน้ามาพรีวิว phoenix ต่อนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ